กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Raft เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเรามีภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเครื่องเรดาร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาเกาะกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปตามหาเกาะนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแพของเราก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นชั้น2เนาะแล้วก็อันนี้ผมทำห้องเก็บของไว้นะครับ ด้านหลังจะมีฟาร์มพวก ผักผลไม้เนาะอันนี้ทำไว้กันนกเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทำไมอันใบตองมันกันนกได้ดีกว่าอันที่มันเป็นไม้นะ <laughs> หลังจากที่เคยทำมานะครับผมลองไปทำเซิร์ฟอื่นมาลองเล่นดูนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นตะข่ายดักของนะครับแล้วก็พื้นอย่างนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่า เป็นการไม่ชอบส่วนตัวเนาะเวลา แพมันตะแคงนะครับคือไม่ชอบให้น้ำมันมาโดนพื้นอะไรเงี้ย ก็เลยขึ้นไปทำชั้น2เลยนะครับผม
Okay.
ในส่วนเวลาที่หายไปที่ไม่ได้ทำคลิปก็คือว่าไปอัปเดตแพมานะครับก็คือ ด้านนอกนะครับจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยก็คือตอนนี้กันฉลามได้ 100% แล้วนะครับผมชั้นในก็จะเป็นตะข่ายดักสิ่งของนะ ก็ประมาณนี้ครับชั้นล่างไม่มีอะไรแล้วก็มีสมอเรือแล้วก็ที่กรองน้ำครับประมาณนี้บันไดขึ้นด้านบนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งเครื่องเรดาร์กันนะครับเสาอากาศให้เรียบร้อยอันนี้ผมจะตั้งเป็นแบบว่าชั่วคราวก่อนเนาะเพื่อจะได้ไปพิกัดแรกนะครับผม แล้วก็เสาอากาศนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่าอ้อมีแพน้อยมา เดี๋ยวเราไปแพน้อยกันสักครู่หนึ่ง แพน้อยมีอะไรให้เก็บเปล่า แพน้อยมีอะไรให้เก็บเลยครับทุกคนแล้วมันก็กำลังจะจมน้ำ โอเคเราขึ้นไปต่อเสาอากาศของเราต่อดีกว่า แพน้อยไม่มีของให้เก็บนะเมื่อกี้ จะว่าของเราก็เยอะพอสมควรแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาต่อก่อนวางไปชั่วคราวนะครับเพื่อการใช้งาน เนาะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของการทำแบตเตอรี่กันก่อนนะครับเพราะว่าเครื่อง ใช้แบตเตอรี่ด้วย
Okay.
copper นะครับใช้ทองแดงพลาสติกแล้วก็ scrap เนาะทองแดงพลาสติก scrap ผมมีอยู่นะทองแดง ที่หลอมละลายแล้วเนาะ เมื่อกี้เห็น scrap นะครับเอา scrap มาใส่ อันนี้ก็หา พลาสติก ทองแดงครับเจอแล้วพลาสติกเจอแล้วครับผม
Okay.
โอเคผมมาทำแบตเตอรี่ครับได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องเรดาร์กัน ปั๊บ ทำการเปิดเครื่อง เสาที่ อยู่ตรงกลางกับเสาฝั่งโน้นนะขึ้นไฟแดงนะครับแปลว่าใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเสาหาสัญญาณก่อนเนาะ
No.
ไม่มีสัญญาณครับถ้ามันเป็นสีแดง ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ข้างหลังด้วย ให้ลองเปิด ก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับผม เดี๋ยวไปหลังๆหน่อย โอเคมีสัญญาณแล้วครับผมเหลือฝั่งนี้ ครับเดี๋ยวขอย้ายสักครู่หนึ่งนะชั่วคราวชั่วคราว ฝั่งซ้ายเรามีเกาะนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ไป ไม่ติดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดไว้เลยดีกว่า มันไกลกันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ปกติเขาจะ4ช่องนะครับ เห็นกัน ไม่ติดนะครับ ไม่มีสัญญาณนะ ไม่มีสัญญาณนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม จากนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ พิกัดแรกเราเนาะให้พิกัดมาแล้วนะครับก็จะเป็น7961นะครับผมโอเคจุดสีฟ้านะครับเป็นพิกัดของเราที่เราจะไป แต่ตอนนี้เห็นมีเกาะอยู่นะ เกาะฝั่งซ้ายนะครับเกาะใหญ่ด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราวนกลับมาได้เนาะเดี๋ยวเราจะไป ที่ พิกัดของเราก่อนนะครับฝั่ง ขวาเนาะเมื่อกี้บอกผิดฝั่งขวา เดี๋ยวผมจะหมุนใบเรือ ออกไปทางขวานิดนึงนะครับผม โอเคตอนนี้ก็รอนะครับเดี๋ยวไปเก็บของด้านล่างรอนะครับผม มีของลอยมาเยอะมากเลยนะครับกระทงกระถาง เก็บกันแบบว่า รวยอะครับผม ไม้พลาสติกเยอะมากนะครับผม สบายไปอีกยาวนานเลยครับตอนนี้จริงๆต้นไม้ไม่ต้องปลูกก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามอ่ะล้นแล้วนะครับผม ล้นเพียบเลย
Nope.
คนกระเป๋าผมล้นนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไป ใส่กล่องก่อนเนาะอันไหนที่มันเยอะๆก็อย่างเช่นพลาสติกนะครับ กับไม้ นี่จะเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องใช้ทำบ้านอีกเยอะเลย อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเสาด้านล่างนะครับผมจะทุบทิ้งนะมันทุบได้อยู่นะครับผม เก็บของเก็บของเก็บของ ของเยอะมากเลยครับทุกคน เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลย ล้นนะครับ จริงๆคือแบบว่าอยู่สบายมากครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ไม้พลาสติกครับผมใบไม้ ล้นเหลือครับทุกคนล้นเหลือ เดี๋ยวผมจะ ต้องใช้ไม้นะครับค่อนข้างจะเยอะเลย เพราะว่าเรื่องบ้านอะไรเงี้ยครับ ทำฟาร์มเนาะจะมีฟาร์มเลี้ยงสัตว์เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบไปจับสัตว์กันนะครับ EP หน้าเดี๋ยวก็จะมาต่อนะครับเดี๋ยวไปดูเกาะก่อนเนาะ แต่เมื่อกี้เกาะใหญ่น่าจะมีสัตว์นะครับแต่ว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ในการจับเนาะเราก็เลยยังไม่ไปนะครับผมยังไงเดี๋ยวแพเรามันก็วนมานะครับ
Okay.
เราไม่ต้องรีบ ตอนนี้ก็เก็บของไปก่อน ผมไม่รู้ว่าถึงพิกัดไหนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอแยกไปดูพิกัดเรดาร์นะครับ โอ้โห พันกว่าเลยครับคน
No.
ผมต้องพายเรือช่วยแล้วล่ะ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็พายเรือมาถึงพิกัดแรกแล้วนะ พายเรือ <laughs> พายเอาใช้คำว่าพายนะครับผม เรามาถึงพิกัดแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจกัน ก็น่าจะมีข้อมูลของพิกัดที่2นะครับ โอเคชนแล้วเดี๋ยวเราไปทิ้งสมอกันนะครับ
12 seconds later.
โอเคตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วโอเคผมก็ไปสำรวจนะครับเก็บของมา มีเหล็กด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ หาฟาร์มห้องนะครับหาเบาะแสต่างๆมีเหล็กนะครับ ได้เหล็กเยอะเลยทุกคน พลาสติกถังน้ำนะครับ ห้อง B2 เดี๋ยวไปห้อง B1 ก่อน มีพลาสติกถังน้ำนะครับ เรามาเจอโน้ตนะครับ1โน้ต อันนี้ก็ไปห้อง B2 แล้วกันนะครับผม ไม่มีเลยนะไม่มีเลยทุกคนไม่มีของเลย ขึ้นยังไงนอตรงนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ยอ๋อต้องขึ้นฝั่งนี้นะครับ แต่นี้ก็ขึ้นมาชั้นบนนะครับ ดูช่องนี้ก่อนว่าเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะครับ ไปห้อง C กันนะครับผม ห้อง C ก็มีแต่โต๊ะพลาสติก ได้พลาสติกมา1ชิ้นนะครับ ตู้เปิดได้ไหม ต้องดูตู้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็เปิดได้นะมันจะมีของอยู่ด้านในนะครับ เรามาเจอกล่องของกันนะครับ ได้เหล็กบานพับกับชิ้นไม้มานะครับผมตอนนี้ก็สำรวจไปอีกวนออกมาแล้วนี่ ไม่มีของแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวขอไปดูด้านบนก่อนเนาะ ต้องตายไป ฮึบ โหลดไปได้ครับ นี่เราขึ้นมาถึงด้านบนละ แต่ว่าจะข้ามไปยังไง ต้องโดดไปใช่ไหม <laughs> ลองนะ ฮึบฮึบได้ด้วย เก็บของก่อน มีอะไรจะบอกครับว่าล้น ไม่เอาหัวหอมไม่เอา จริงๆพวกพลาสติกอะไรก็ไม่เก็บก็ได้นะเยอะมากนะครับตอนนี้ ห้องนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องสำคัญอยู่นะ แต่ก็ไม่มีของนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ทางนี้ขึ้นฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้ เดินไต่ไปนะครับ ฮึบ ขึ้นได้แล้วครับทุกคน ผมเห็นโน้ตด้วยครับ มีแผนที่นะ แบบแปลน ไม่แบบแปลนไฟฉายรัดหัวมา เดี๋ยวกินปลาก่อน ได้แบบแปลนมานะครับตอนนี้น้ำผมหมด แล้วก็ มีโน้ตได้โน้ตมานะครับ กล่องครับผม แล้วก็มีโน้ต ไหนขอดูหน่อยว่าปลดล็อกพิกัดต่อไปยัง ตอนนี้ได้พิกัดต่อไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับลงไปข้างล่างก่อน ตอนนี้ผมจะเอาของบางอย่างทิ้งไป เพื่อดูว่าผมจะได้อะไรจากตรงนี้บ้างนะครับ เชือกยังไม่เอานะครับได้ครับง่ายๆ นี่ฉมวกโอเคได้แร่มานะครับก็ดีเมื่อหน่อย นะครับ นี่พิกัดแรกเราก็เป็นประมาณนี้นะก็ ต้องหาวิธีขึ้นมาตรงบอร์ดตรงนี้นะครับผมนี่ มีรูปเมืองด้วยแล้วก็มาโน้ตอยู่ 2-3 แผ่นนะครับ แค่นี้ก็ปลดล็อกพิกัดต่อไปแล้ว
Okay.
ปึ๊บก็เลื่อนรถ ข้างล่างก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม ก็ให้ฟาร์มของทั่วไปเนาะ แล้วเรากลับเรือกัน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็น เหมือนแท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะกลางทะเล ก็เดี๋ยวเรากลับแพกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเรดาร์กันนะครับว่า พิกัดต่อไปอยู่ไกลไหมนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาใส่พิกัดต่อไปกัน ทีหลังเนาะเดี๋ยวมาทำต่อ EP หน้านะครับผม ก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการรีวิวแพคร่าวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย พวกกล่องเก็บของเนาะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ จัดให้มันเป็นส่วน ด้านหน้าก็เดี๋ยวมาดูต่อกันนะครับ ใครอยากรู้ว่าจะเป็นอะไรยังไง ก็รอติดตามกันนะครับผม อันนี้ย่างปลาไปก่อน นะครับ ก็พิกัดแรกมีประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ มือใหม่นะ <laughs> ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ